เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สุดจริง HiAce Concept ที่สุดของรถตู้อนาคต เตรียมปฏิวัติตลาดไทย สวัสดีครับเพื่อนๆ Toyota เปิดตัวต้นแบบ HiAce รุ่นใหม่สุดล้ำจำนวน 2 รุ่น ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์สัปดาห์นี้ ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณถึงทิศทางของรถตู้ และรถส่งของยอดนิยมในอนาคต โดยเดิมทีทั้งสองรุ่นถูกเรียกว่า คาโยบาโก L และคาโยบาโก XL แต่เมื่อเปิดผ้าคลุมจริง กลับใช้ชื่อ HiAce Concept พร้อมป้ายทะเบียนต้นแบบ แสดงถึงความพร้อมสู่เวอร์ชั่นผลิตจริง มากกว่าต้นแบบขนาดเล็กที่โชว์ร่วมกันบนเวทีเดียวกัน แม้ HiAce รุ่นใหม่จะยังไม่เปิดตัวในเร็ววัน แต่คาดว่าจะต้องรออีกราว 5 ปี เนื่องจากรุ่นปัจจุบันที่เปิดตัวในปี 2019 เพิ่งผ่านการทดสอบความปลอดภัย NCAP ใหม่ เพื่อคงเรตติ้งระดับ 5 ดาวต่ออีกหลายปี ทำให้ Toyota ยังสามารถทำตลาดรุ่นปัจจุบันได้อีกระยะหนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนผ่านไปสู่เจเนอเรชันใหม่ที่ออกแบบใหม่หมดจดแน่นอน Toyota แสดงให้เห็นถึงทิศทางงานออกแบบ ที่เน้นความล้ำสมัยและเพิ่มประโยชน์ใช้สอยมากขึ้น ตัวรถมี 2 ขนาด ทั้งแบบขนาดมาตรฐานสไตล์หน้าตัดตรงแบบที่ยังขายในญี่ปุ่น และรุ่น XL ตัวถังใหญ่หลังคาสูง ใกล้เคียงเวอร์ชันฐานล้อยาวในออสเตรเลีย จุดเด่นสำคัญคือการตัดเสากลางฝั่งซ้ายออกทำให้สามารถเปิดพื้นที่วางสัมภาระได้ยาวต่อเนื่องถึงด้านหลัง เช่นการวางบันไดยาวจากพื้นที่วางเท้าผู้โดยสารตอนหน้าไปถึงท้ายรถ ส่วนรุ่น XL ถูกจัดให้เป็นรถโดยสาร มีเบาะแบบยาวตลอดแนวด้านข้าง และเบาะผู้โดยสารหน้าแบบหมุนออกนอกรถได้ เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลง ดีไซน์ในภายในมาแบบล้ำยุค ใช้หน้าจอความละเอียดสูงพาดเต็มแนวคอนโซล ทำหน้าที่ทั้งแสดงข้อมูลผู้ขับและระบบความบันเทิง ปุ่มควบคุมแอร์และมัลติมีเดียออกแบบให้ใกล้มือมากขึ้น คันเกียร์ถูกย้ายขึ้นไปไว้บริเวณคอนโซลหน้า ทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่ง ไม่มีคอนโซลกลางมาขวางพื้นที่เดินภายในเหมือนในรถตู้ทั่วไป แม้โตโยต้ายังไม่เปิดเผยระบบขับเคลื่อน แต่จากรูปลักษณ์ด้านหน้าที่มีพื้นที่เพียงพอ อาจทำให้ยังรองรับเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับตลาดทั่วโลกได้ ขณะเดียวกันสไตล์ภายนอกที่ดูเรียบล้ำแบบรถไฟฟ้า ก็ทำให้หลายคนคาดว่ารุ่นนี้อาจมีขุมพลัง EV เต็มรูปแบบ เพื่อรองรับข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมในเมืองใหญ่ที่เริ่มจำกัดรถเครื่องสันดาปเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ หากขึ้นลายผลิตจริง HiAce รุ่นใหม่อาจรวมการทำตลาดเป็นรุ่นเดียวทั่วโลก แทนที่ทั้งรุ่นหน้าตัดตรงที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2004 และรุ่นแบบมีฝากระโปรงที่ใช้ในไทยและออสเตรเลียตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งหมายความว่าผู้ใช้ทั่วโลกจะได้เห็นรถตู้ HiAce ที่มีดีไซน์ทันสมัย ใช้งานได้หลากหลาย และตอบโจทย์ยุคสังคมเมืองอนาคตมากขึ้นอย่างแน่นอน หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ